สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เราทำให้สองแนวทางเนื้ออีกแนวทางหนึ่งก็สองกับห้า หก กับ เก้า เนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด นะคะ เจ็ดเก้าหก สี่หกสาม สี่เก้าหก เก้าหกสอง หกเก้าสาม นะคะ จับคู่ก็สี่เจ็ดกับหกเก้า สี่หกกับเจ็ดเก้าเนาะ แล้วก็สองห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ห้าหกสอง เก้าสองหก ห้าหกสองเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ ลาวพัฒนาเราเฉพาะกิจเรา วี ไอ พี เด้อวันนี้ รู้สึกว่าเรา วี ไอ พี กับลาวพัฒนาเด้อวันนี้มันจะแมทกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เฮงๆทุกคนนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหน่อยเนาะ นี่อีกกรณีหนึ่งนะ ห้าหกเก้า เก้าหกสองเนาะ เก้าสองห้า นี่อีกกรณีหนึ่ง โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ